thaimarketing สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู
การเพิ่มฟอลใน Facebook รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการเพิ่มฟอลครับ และรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มฟอลเสร็จแล้ว
ทำยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกแอดไลน์มาที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ ก็จะพบกับร้าน thaimarketing หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการทักทายแอดมินครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับว่าต้องการอะไร
ซึ่งวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มฟอลใน Facebook ครับ
และแอดมินก็จะส่งเลขที่บัญชีให้เราครับ หลังจากนั้นให้เราทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ
และรอรับยอดฟอลได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมียอดฟอลที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว
เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเอง ทำง่ายสะดวกรวดเร็วใช้ระยะเวลาไม่นาน และมีรีวิวน่ารักๆจากลูกค้าด้วยครับ ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอดมีหนึ่งหนึ่งสองสาม ได้เลยครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ